เป็นพวกกระติกแก้วน้ำ นี่ต่างๆนะครับดูครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยในร้าน ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เราก็เดินมายาวแล้วเนาะ เราก็เดินมายาวแล้วเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ นี่ครับมาตรงจุดนี้ แยกวังหลังซอยเจ็ด แยกวังหลังซอยเจ็ด นี่เดินตรงไปท่าน้ำ นี่ แยกวังหลังซอยเจ็ด นะครับ โอ้โห นี่ อันนี้เป็นหมูหมูชาววังเนี่ยหมูชาววัง หมูชาววังเราก็เดินย้อนกลับมาเนาะ ร้านหมูชาววังร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า สวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้เรา เอ่อมาเริ่ม เดิน พา เอฟ ซี มาชม ตลาดวังหลังนิดหน่อยนะ คร่าวๆ คลิปเมื่อกี้นี้เราก็ ขึ้นเรือข้ามฟากมาครับ ขึ้นเรือข้ามฟากมาเนี่ยอยู่ที่ตลาดวังหลัง นะครับตลาดวังหลัง เดี๋ยวเราจะลองเดินชมนิดหน่อยนะครับ ชมบรรยากาศ ตลาดวังหลัง ว่ามีอะไร บ้างนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวก็เดินดูสักนิดนึงครับ นี่ครับ เราก็เดินเลาะๆมานะครับจากท่าท่าน้ำนะครับ ตลาดวังหลังแต่เราก็เดิน ดูอาจจะเดินไม่เยอะนะครับทีนี้ พอเราเดินมาหลายคลิปแล้ว นะครับ นี่ครับในตลาดวังหลัง ก็จะมีของขายนะครับ มีของขาย นี่ เราก็ดูเป็นภาพรวมไปนะครับ เดินชมเป็นภาพรวมไป
กล้วยมาแล้วครับ
นะครับ
กล้วย
ก็จะมีของขายทั้งสองฝั่งนะครับ แล้ววันนี้วันจันทร์คนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
กล้วยมาแล้ว
ครับ
เจ้ากล้วย
อืม
ระวังขาครับ
เออ เรามีรถเฉาก๊วยมา
ระวังขานะครับ
นี่ครับมีของขายตลอด นะครับ ตลาดวังหลังนะครับนี่ตลาดวังหลัง
ขาหน่อยนะครับ
ก็เดินเก็บภาพบรรยากาศรวมๆไปนะ ดูบรรยากาศไปว่ามีอะไรบ้าง
ขานะครับ
นะครับก็มีของขาย ตามปกติที่ตลาดวังหลัง แต่วันนี้เป็นวันจันทร์ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงซอยนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปชม ซอยนี้ว่ามีอะไรขายบ้างครับ นี่ครับก็มีของขาย มีน้ำมีเครื่องดื่ม มีกับข้าวครับนี่ครับมีกับข้าว นี่มีขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า ทั้งสองฝั่งก็จะมีของขายเยอะแยะ นะครับ อันนี้คนก็อาจจะไม่เยอะอะไรเนี่ยอันนี้ก็ร้านกับข้าวเนี่ยกับข้าวน่ากินมากเลย ก็เดินชมบรรยากาศรวมๆไปนะครับ นะครับให้เห็นบรรยากาศว่า ตลาดวังหลัง เดินเข้ามาจากทางท่าเรือนะครับท่าน้ำ นี่ เนี่ยนี่ก็จะขายเสื้อผ้า เป็นเครื่องเสื้อผ้าคุณสุภาพสตรี อันนี้ก็เป็นร้านเบเกอรี่ นี่ แล้วมีของขายเยอะแยะหมด มีผลไม้ก็มีครับนี่ ผลไม้ก็มี นี่ของขายจิปาถะนะครับของขายจิปาถะ นี่ โอ้อันนี้ก็ขายกับข้าว ขายกับข้าวครับเนี่ย นี่ดูบรรยากาศคนเยอะมากเลยด้านหน้า ตลาดวังหลังนะครับ ดูวังหลังศิริราช โอ้ มีผลไม้ก็น่าทานมากเลยนะครับ ผลไม้น่าทานมาก
เฉากล้วยมาแล้วครับเฉาก๊วย
โอ้โหคนเยอะคนเยอะ
ขานะครับ
เออนี่รถเฉาก๊วย
เฉากล้วยมาแล้วครับเฉาก๊วย
รถเฉาก๊วยวิ่งผ่าน ร้องขายไปตลอดทาง นะครับ
กล้วยมาแล้วครับเฉาก๊วย
เดี๋ยวก็เดินเดินชมไปเรื่อยๆ โอ้นี่เป็นพวกบวบนะครับเนี่ย ขายพวกบวบ บวบสองด้าน นี่เสื้อผ้า โอ้นี่ขายเสื้อผ้าร้านนี้เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ร้าน ร้านสักบูติก โอ้นี่ก็ผลไม้ นะ
เจ๊ไม่ซื้อเจ๊ก่อน
นี่
ขนมเปี๊ยะจ้าลองเลือกลองดูได้นะคะ
อืม อืมร้านเยอะแยะ นี่มีร้านขายผลไม้ผลไม้นะครับ ร้านขายผลไม้ อันนี้ก็ร้านขายพวกรองเท้า รองเท้าสวยๆนะ นี่ อันนี้ก็ประมาณบ่ายๆนะคนก็ยังเยอะอยู่เลยครับ นี่ครับ อืม เนี่ยนี่ก็ขายเสื้อผ้า นะ อืม นี่ครับมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่อันนี้ก็ขายรองเท้าแล้วนี่ ขายรองเท้าโหมีช็อคเซลด้วย ครับ รองเท้าเด็กน่ารักทั้งนั้นเลยครับ
เฮ้ยพี่ไปไกลแล้วพักเพิ่งมา
โหนี่ อันนี้ร้านอรไทยซีฟู้ดครับเนี่ย อรไทยซีฟู้ด อืม นี่ครับโหเดินมานี่ ร้านเยอะแยะมากอันนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนติ่มซำนะครับนี่ ติ่มซำนี่ครับ เป็นพวกอาหารญี่ปุ่นซูชิ ต่างๆครับนี่ครับ นี่โหนี่ น่ากินมากเลยมีซูชิต่างๆครับ นะครับ น่ากินมาก นะ นี่โหรถก็เยอะครับ รถเยอะการจราจรติดขัด โอ้ นี่ตรงหน้านี่ก็เป็น ครัวสวนนา นี่สวนนาชวนเสวย
โอ้โหเดินเก่ง
นี่ครับก็จะมีของหน้าร้านขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่ นี่ครับครัวสวนนาครับนี่ ครัวสวนนาชวนเสวย มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยมีข้าวเหนียวทุเรียน มีหมดเลยทุกอย่าง เราจอดนานไม่ได้รถมาต้องหลบเขาก่อนครับ
ทำไมยายหมูกระทะริมน้ำจอดแชร์
โอ้ นี่ มีรถมาเราต้องหลบ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านี่ครับเมื่อกี้ที่เราเดินมานี่ก็เป็นร้านครัวสุวรรณาครับ โอ้นี่มีขายทับทงทับทิมนะครับ โอ้
สี่ใบร้อยแม่สี่ลูกร้อยค่ะ
เออสี่ลูกร้อย นี่เดี๋ยวเราเดินต่อ นี่ครับอันนี้เป็นร้านยำครับ ยำวุ้นเส้นโบราณหลังวังครับ นะครับ ยำวุ้นเส้นโบราณหลังวัง นี่โอ้ นี่ครับสถานีเต้าหู้ครับ
เต้าหู้ทอดโพธารามไหมคะเผือกทอดไชเท้าทอด
เนี่ย สถานีเต้าหู้วังหลังครับ
อร่อยนะคะไม่มีแป้งเลยนะ
เออ เออโอ้นี่ครับอร่อยไม่มีแป้งเลยครับ
ใช่
เออ นี่ครับมีเมนูต่างๆเยอะแยะเลย นี่
เผือกม่วงเผือกหอมไชเท้าไม่มีแป้งห่อหุ้มด้วยฟอง
เต้าหู้ทอดครับเต้าหู้ทอด
เต้าหู้มีเนื้อคัสตาร์ดมีเนื้อพุดดิ้งมีเนื้อครีมมี่
นี่ นี่เราก็เดินมา มาพักจุดนี้
ที่เดียวเลยนะคะ
อ่ะเต้าหู้มันมีเต้าหู้ญี่ปุ่นที่เขาว่ามันน่า
อืม อืม นี่เดี๋ยวจะลองเดิน ลองเดินดูต่อไปนิดนึง นี่อันนี้เป็นร้านขนมนี่เอแคร์ครับสี่สี่สิบสามกล่องร้อย ครับวังหลังนะครับตลาดวังหลัง <laughs> อันนี้นี่ไส้กรอกครับโอ้โหดูไส้กรอก ไส้กรอกน่าทานมาก <laughs> เป็นไส้กรอกน่าทานมากเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นร้านขาย ผ้าขายอะไรเยอะแยะเลย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายผ้านะครับ นี่ร้านขายผ้า เยอะแยะเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหมูชาววังวังหลังนะครับ เจ้าแรกเลยเจ้าแรกของศิริราช นี่ นี่โอ้ย นี่ครับ นี่อันนี้เราอยู่ตรงประมาณซอยวังหลังแยกเจ็ดนะครับ ซอยวังหลังแยกเจ็ด โอ้นี่ครับดูอันนี้ก็เต้าหู้ร้านเต้าหู้เหมือนกันครับเนี่ย ร้านเต้าหู้เหมือนกัน น่ากินมากเลย อันนี้หมูเค็มหมูหวานนะครับ หมูเค็มหมูหวานนี่ตลาดวังหลังนะครับ ตลาดวังหลัง
ขาบาลงนี่ครับนี่ค่ะ
เนี่ย โอ้ของเยอะแยะ
ขาบาค่ะลงนี่ค่ะลงนี่ครับ
เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับเลย
ขาบาลงนี่ครับลงนี่จ้า
เดินย้อนกลับไป ก่อน
ขาบาครับผ้าลงนี่ขาบาครับ
เราเดินย้อนกลับ
ผ้าลงนี่ขาบา
ร้อยจ้า เอแคร์ไหมคะ
อืม นี่ครับแล้วก็เดินวนตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก็อยู่ตรงหน้า ร้านแว่นท็อปเจริญนะครับ นี่ โอ้คนเยอะมาก นะครับ คนเยอะมากเลย
ขาบาครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราเดินต่อครับเนี่ย เราจะลองเดินดู นี่อันนี้ก็จะเป็น ของขายเยอะแยะเลยนะครับนี่เป็นของเล่นนี่ของเล่นเยอะแยะเลยครับนี่ ของเล่นเยอะแยะเลยครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดิน เราจะเดิน ไป ดูยาวๆด้านนู้นดูว่ามีอะไรไหมนะครับ นี่ นี่อันนี้ก็ซ้ายมือก็เป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้านะครับเนี่ยเสื้อผ้ารองเท้า ครับ นี่ซอยนี้ก็เดินทะลุออกไปได้นะครับนี่ ซอยนี้ก็จะเดินออกไปตรง ศิริราชครับตึกอนันทมหิดลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ยาวไปทางด้านนี้หน่อย ทางด้านนี้คนก็จะหลวมๆนะครับคนก็จะไม่ค่อยเยอะทางด้านนี้ นี่ โอ้นี่ก็จะเป็น กาแฟพันธุ์ไทยครับนี่มาเปิดอยู่ในตลาดวังหลังแล้วนะครับนี่กาแฟพันธุ์ไทย นี่อันนี้ก็มีเสื้อผ้านะครับซ้ายมือเราก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าขายเยอะแยะเลย นี่ครับ นี่อันนี้เป็นของดองนะครับเนี่ย ของดอง ของดองต่างๆนะครับ นี่ ร้านของดองร้านผลไม้ต่างๆนะครับ นี่ โอ้นี่ทุเรียนทุเรียนหอมมาก กลิ่นทุเรียนหอมแรง นี่อันนี้เป็นวัดสันนะครับ นี่อันนี้ก็เดินมาก็จะ เดินมาก็จะออกไปทะลุ ทางด้านนู้นครับเนี่ยเดี๋ยว เดินไปให้สุดเลยก็แล้วกันครับ นี่
นี่มันข้ามไปอีกนะวัน
อืม
ร้อนไหมคะอะโวคาโดปั่นเลย
นี่ ทางโซนนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าต่างๆนะครับ เสื้อผ้าต่างๆนี่ นี่ก็เดินไหนๆเดินมาก็เดินออกไปให้สุดเลยนะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานะครับ นี่ซอยนี้ก็เดินทะลุได้นะครับเนี่ย ซอยนี้ก็เดินทะลุได้นี่อันนี้ก็จะเดินต่อไปนี่ครับเดินไปปากซอยครับนี่ครับ เดินออกไปตรงปากซอยนะครับเนี่ยด้านโน้น นี่เราเดินมาออกมาจะถึง ตรงปากซอยแล้วครับนี่ครับ ตรงปากซอยนี่อันนี้อยู่ซอยอรุณอมรินทร์ยี่สิบสองครับนี่ ซอยอรุณซอยอรุณอมรินทร์ยี่สิบสอง นี่ครับอยู่ปากซอย นี่ ตรงด้านนู้นก็จะเป็น ตรงไปก็จะเป็นสะพานอรุณอมรินทร์พระปิ่นเกล้า ถ้าขวามือก็จะเป็นท่าน้ำ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดพานนก นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางเก่าก่อนนี่ร้านขนมครับเนี่ย นี่ร้านขนม นี่ร้านขนมน่ากินมากเลยนี่ นี่อันนี้อยู่ปากซอยอรุณอมรินทร์นะอรุณอมรินทร์ยี่สิบสองเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในต่อครับ นี่เราเดินย้อนกลับไปด้านใน เดินย้อนกลับไป ที่เรามาทางด้านทางท่าน้ำเนี่ย นี่นี่ก็จะมีของขายเยอะแยะเหมือนเดิม นี่ทั้งสองฝั่ง นี่ นี่เดินต่อไป มีร้านขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าของใช้ ของกินจิปาถะนี่ โอ้ นี่ร้านชา ก็จะ มีทั้งคนทั้งรถนะเดิน อันนี้ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้านะครับ นี่ร้านขายเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อครับ ดูน้องหมา <laughs> So cute so cute so cute นี่ นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็เล่นกับน้องหมาเนาะ นี่เดี๋ยวเราเดินกลับ เดินกลับเข้าไป ด้านในต่อ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขายพวกเสื้อพวกเสื้อกล้ามต่างๆนะ นี่ครับ นี่ โอ้กลิ่นทุเรียนกลิ่นทุเรียนหอมมาก กลิ่นทุเรียนหอมมากเลยโอ้นี่เป็นพวก เป็นพวกกระติกแก้วน้ำ นี่ต่างๆนะครับดูครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยในร้าน ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย เราก็เดินมายาวแล้วนะ เราก็เดินมายาวแล้วเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ นี่ครับมาตรงจุดนี้ แยกวังหลังซอยเจ็ด แยกวังหลังซอยเจ็ด นี่เดินตรงไปท่าน้ำ นี่ แยกวังหลังซอยเจ็ด นี่ครับ โอ้ นี่ อันนี้เป็นหมูหมูชาววังเนี่ยหมูชาววัง หมูชาววังเราก็เดินย้อนกลับมาเนาะ ร้านหมูชาววังร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า นี่ นี่อันนี้เราก็เดินย้อนกลับมาที่แยก แยก อันนี้เป็นฝั่งนี้ก็เป็นแยกวังหลังแยกสิบนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอยนี้ครับนี่ เดี๋ยวเดินเข้าซอยนี้นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเดินเข้าซอยนี้บ้าง นี่ เราจะเดินเข้าซอยนี้บ้าง นะครับ นี่อันนี้ก็ไปทะลุออกศิริราชเหมือนกันครับ นี่มีเสื้อผ้าขาย โอ้นี่ก็เป็นขายของเสื้อผ้านะครับ เนี่ยมีของขายเยอะแยะ นี่อันนี้ก็เสื้อผ้าโอ้โหสวยมากเลย สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบครับ โอ้ นี่ครับอันนี้ก็เดินออกมา นี่ตรงนี้ก็เป็นเซเว่น เป็นเซเว่นเส้นครับเนี่ยมีถ้าร้อนก็แวะเซเว่นเส้นได้ อันนี้ร้านแว่นวังหลัง โอ้มีครบหมดทุกอย่างครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเดินออกตรงนี้ก็ ตรงข้ามก็เป็น <coughs> เป็นตึกมหิดลของศิริราชครับเป็นตึกศิริราช นะครับ นี่ครับข้างหน้า นี่วันนี้เป็นวันจันทร์
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
นะครับวันจันทร์ก็ ร้านค้าก็จะโล่งๆนะครับ ร้านค้าก็จะโล่งๆครับก็จะเดิน ค่อนข้างสะดวกนิดนึงปกติ ถ้าถ้าไม่ใช่วันจันทร์ ร้านก็จะขายเต็มไปหมดครับนี่เขาก็จะมีขายนิดหน่อยไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือนวันวัน วันอื่นนะครับ เขาอาจจะจัดระเบียบทางเท้าใหม่ นี่ครับ นี่ ก็ยังมีขาย นี่ครับอยู่ตรงร้านเพชรรัตน์เภสัช นี่ นี่ครับ <laughs> ฝรั่ง โอ้คนเยอะครับเดี๋ยวต้อง ต้องหลบไปเขาเดินก่อนนี่ครับตรงนี้ก็เป็นร้านร้านยาร้านใหญ่ ร้านเพชรรัตน์เภสัชครับ นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เออที่เราเดินผ่านมา ผ่านตึกอนันทมหิดลมาแล้ว เดี๋ยวให้คนเข้าไปก่อน คนเยอะครับ อืม อืมนี่อันนี้ก็ขายขายผลไม้ต่างๆนี่ครับโอ้สับปะรด ชมพู่ ส้ม นี่อันนี้เป็นร้าน เพชรรัตน์เภสัชร้านขายยาร้านใหญ่นะครับ อยู่หน้าศิริราช นี่ นี่ครับ ลักษณะของวันจันทร์ ร้านก็จะไม่ค่อยเยอะ นะครับร้านจะไม่ค่อยเยอะ อันนี้ก็เป็นร้านเบเกอรี่ ร้านเบเกอรี่ครับ นี่มีขนม นี่ มีขนมเยอะแยะเลย นี่ครับเดี๋ยวเราเดินออกมา นี่ครับอันนี้ก็จะโล่งๆนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นศาลเจ้าครับ อืม ศาลเจ้าเจ้าพ่อฉางเกลือ นี่ครับ ศาลเจ้าเจ้าพ่อฉางเกลือครับ นี่ นะครับ นะครับอยู่แถว ท่าน้ำศิริราชนะครับ นะครับ นี่เราก็อยู่ด้านหน้าศาลเจ้าเจ้าพ่อฉางเกลือครับ นี่ครับ ถ้าใครมี จิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ ศาลเจ้าเจ้าพ่อฉางเกลือ สาธุสาธุ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราช นั้นคลิป เดินท่าน้ำวังหลัง เดินตลาดวังหลังครับ กับนั่งเรือข้ามฟาก เราขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็เดินมาก็ยาวแล้ว นะครับนี่ ตรงนู้นก็เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยก ขวามือก็ไป อรุณอมรินทร์ตรงไปก็ไปพานนก ซ้ายมือก็จะเป็น ถนนอรุณอมรินทร์เหมือนกันครับ นะครับคลิปนี้ก็จะขอปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับครับโอเคครับสวัสดีครับ